คลิปนี้จะขีดเส้นรังดุมให้ดูนะคะ วิธีกำหนดเส้นรังดุม เสื้อตัวนี้เสื้อไทยอะค่ะ เขาจะมีกระดุมห้าเม็ด นะคะ เราก็ต้องยึดเม็ดที่หนึ่งกับเม็ดที่ห้าก่อน เม็ดที่ห้าเม็ดสุดท้ายเนี่ย ดูจากระดับเอว ควรจะลงมาสักประมาณสองนิ้ว นะคะ แล้วก็ดูระดับชายเสื้อด้วย เราจะดูที่เม็ดสุดท้ายก่อนนะคะ ดูระระดับชายเสื้อด้วยว่า เสื้อสั้นหรือเสื้อยาว เพราะว่าบุคลิกแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าผู้ใหญ่ที่มีหน้าท้อง เขาก็จะใส่เสื้อยาวจากเอวเนี่ยประมาณเจ็ดนิ้ว นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ย เขา เป็นผู้ใหญ่แต่เขาไม่ได้มีหน้าท้องใหญ่มากขนาดนั้นนะคะ สะโพกเขา สะโพกเขาแค่สามสิบเก้า นะคะ ไม่ถึงสี่สิบ ไม่ถึงสี่สิบสอง ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำเสื้อยาว ก็จะทำเสื้อยาวจากเอวลงมาเนี่ยประมาณห้านิ้ว ห้านิ้ว ห้านิ้วครึ่งระดับเนี้ยนะคะ ทีนี้ เม็ดรังดุมเนี่ย เม็ดสุดท้ายเนี่ยค่ะ ถ้าเราอยู่ต่ำจากเอวสามนิ้วเนี่ยก็จะต่ำเกินไปนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีเสื้อยาวถึงเจ็ดนิ้วเนี่ย เราก็ควรจะให้เสื้อให้เม็ดกระดุมเม็ดสุดท้ายเนี่ยค่ะ อยู่ระดับ สองนิ้วสาม นะคะ จะดู จะดูจากความยาวข้างล่างขึ้นมาด้วยประกอบด้วยนะคะ อันนี้เสื้อตัวนี้เนี่ยยาวห้านิ้วไม่ถึงครึ่ง ห้านิ้วกระเบียดนะคะ พี่หงจะให้เม็ดสุดท้ายเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ ต่ำจากเอวลงมาประมาณสองนิ้ว อันนี้เรา วางระยะไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็กำหนดเม็ดบนค่ะ ลงมาจากคอเนี่ยครึ่งนิ้ว ความกว้างสามหุ่น อย่างนี้นะคะ อันนี้คือเม็ดที่หนึ่ง เราก็หาไป ห้าเม็ดนะคะ ถ้ากระดุมห่างกันสามนิ้วจะได้ไหม ก็จะสอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้ละ นะคะ ก็จะต้องมากกว่าสามนิ้ว ก็ถ้ากำหนดเป็นสามนิ้วครึ่งล่ะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะคะ อันนี้หนึ่ง เม็ดนี้เม็ดหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห่างกันสามนิ้วครึ่ง แต่เม็ดสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะคะ เราก็ขีดไปสามนิ้วครึ่ง ห่างกันสามหุ่น สามนิ้วครึ่ง ห่างกันสามหุ่น นะคะ สามนิ้วครึ่งนี่คือข้างล่างของรังดุมนะคะ นะคะ สามนิ้วครึ่งแล้วก็ห่างกันสามหุ่น เราก็จะได้แนวกระดุม ประมาณนี้นะคะ เราก็ วาดไป ความกว้างก็ตามขนาดของกระดุมนะคะ ว่ากระดุมกว้างเท่าไหร่ ตัวนี้เขาไม่เอากระดุมปั๊ม เขาจะใช้กระดุมมุก ก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือการกะระยะของกระดุมรังดุมนะคะ อันนี้เราก็จะดูสัดส่วนจากชายข้างล่าง คือถ้าต่ำไป ก็ไม่สวยนะคะ แต่ว่าต้องให้ต่ำกว่าเอวนะคะ ตรงนี้คือเอว อันนี้ก็คือการกะระยะของรังดุมที่เราจะเจาะนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ